สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการบุ๊คต้องแชร์ พี่มิ้นจะมาแนะนำหนังสือ Easy Note สำหรับน้องๆม.ปลายให้ได้ฟังกันนะคะ หนังสือ Easy Note เป็นหนังสือที่สรุปเนื้อหาสั้นกระชับ เน้นทบทวนได้ไว และโฟกัสประเด็นที่ออกสอบค่ะ มาเริ่มกันที่เล่มแรกนะคะ Easy Note วิชาสังคมค่ะ ภายในเล่มจะให้น้องๆได้ทำความรู้จักกับแนวข้อสอบวิชาสังคมศึกษา เพื่อที่น้องๆจะได้มองเห็นภาพรวมและประเด็นต่างๆที่ออกสอบค่ะ เล่มที่ 2 นะคะ Easy Note วิชาฟิสิกส์ ภายในเล่มก็จะแปลนิยามฟิสิกส์ต่างๆ ให้เป็นแผนภาพ เพื่อที่จะให้น้องๆได้จำหลักการได้ง่ายยิ่งขึ้น สามารถเก็บเนื้อหาที่จำเป็นต่อการสอบได้ทั้งหมดค่ะ เล่มที่ 3 Easy Note วิชาชีวะ หนังสือเล่มนี้จะเน้นให้น้องๆจำเป็นแผนภาพที่มีสีสันสวยงาม ไม่ยุ่งยาก หรือรกจนปวดหัว ทำให้น้องๆสามารถเก็บเนื้อหาที่จำเป็นต่อการสอบได้ทั้งหมดค่ะ และเล่มสุดท้ายนะคะ Easy Note วิชาคณิตศาสตร์ หนังสือเล่มนี้จะเน้นการสร้างความเข้าใจทางคณิตศาสตร์ ไม่จำเป็นต้องจำสูตร จำเนื้อหา แนะวิธีการทำโจทย์สอบเข้ามหาวิทยาลัย แนวข้อสอบ เพื่อที่จะให้น้องๆได้ทำข้อสอบได้จริง รวดเร็ว ใช้เวลาภายใน 3 วันเท่านั้นค่ะ และถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราตามช่องทางข้างล่างนี้ และสามารถสั่งซื้อหนังสือได้ที่ www.serazu.com คลิปหน้าพี่มินจะมาแนะนำหนังสืออะไรฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้พี่มินบุ๊คต้องแชร์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย